สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซลล์บาร์นะครับผมและนี่เป็นเซลล์ขลิมครับผม
สวัสดีค่ะเซลล์ขิม CHERY BRG รามคำแหงนะคะ พี่บาสตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่รามคำแหงซอย 4 นะครับผมหน้าปากซอยเลย
ใช่ก็
การเดินทางมาสถานที่นี้ ลูกค้าสามารถปักหมุดมาได้ที่ CHERY BRG รามคำแหงนะครับผม่
ใช
ของเราเปิดให้ทดลองขับด้วย แล้วก็มีเปิดให้บริการตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงเย็นนะครับ เปิดทุกวันเลยนะครับ ถ้าเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า
ใช่
สามารถเดินทางมาด้วย
แอร์พอร์ตลิงค์ค่ะพี่จะเป็นสถานีแอร์พอร์ตลิงค์รามคำแหงค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากมาสะดวกสะดวกเลย ขับรถมาใช่ไหมมาเส้นพระรามเก้าค่ะสี่แยกพระรามเก้าตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอรามคำแหงซอย4เราจะติดหน้าถนนใหญ่เลยค่ะพี่
ใช่เลี้ยวขวามาถึงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเลี้ยวขวามาถึงเลยก็จะเจอพวกเราเลยกับเซลล์ที่น่ารักน่ารัก
ขับมาไม่ถึง 100เมตรถึงเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพาชมบรรยากาศรอบๆโชว์รูมนะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้าโชว์รูม ก็จะมีเจ้าตัว Chery V23 โชว์อยู่นะครับผม ตอนนี้ก็จะมี ตัว Tiggo 8ด้วย plug-in hybrid สามารถวิ่งได้1,200
อ่า
โลต่อการชาร์จนะครับน้องหญิง
ค่ะพี่ เอ้ยชอบป้ายนี้ จองได้แล้ววันนี้ โทรที่เบอร์นี้
099 978 7922 นะครับผม
7922 อยากเจอพวกเราหรืออยากนัดทดลองขับโทรหาพวกเราที่เบอร์นั้นได้หรือโทรหาเขาได้เลยที่ช่องเขา
โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศด้านในโชว์รูมครับผม โอเค ไปกันเลยครับผมตัว
ใช่
V23 นะครับผม อันนี้เป็นตัวลูกค้ารอส่งมอบเป็นตัวแต่ง อันนี้คืออะไรครับน้องหญิง
อันนี้
น้องขิม
พูดชื่อผิดโก อันนี้จะเป็นในส่วนของ กันชนหน้าค่ะพี่ อันนี้สวยมากเลยจะเป็นสไตล์แบบเรโทรค่ะพี่เป็นสายลุยๆก็จะชอบสไตล์แบบนี้เลย ส่วนอันนี้ค่ะ
โอ้โหนี่ได้เป็นไฟตาคิ้วด้วยเลยนะ
ใช่อัน
แล้วก็มีกระจังหน้าเป็นคล้ายๆจมูกเลยนะเนี่ย
เอ้ยแต่ว่ามันเท่มากเลยนะ มันกันฝุ่นได้ด้วยนะอารมณ์แบบว่ากันแมลงกันฝุ่นเข้าไปได้ด้วย
แต่งลูกค้านี่เขาแต่งมาเข้ากับสีรถพอดีเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
สีรถนี่จะเป็นสีที่เราสีเดิมๆของเขาเลยนะครับ V23 จะได้เป็นสีเขียวคล้ายเขียว army เป็นเขียวทหารเลย มาเดี๋ยวเรามาชมน้องขิมมาดิเดี๋ยวพี่จะพามาชมด้านในบรรยากาศรอบๆโชว์รูม
ไปดูกันเลยว่า
โอเคเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศของการทำงานวันนี้นะครับผมของทาง
โชว์รูมเราใหญ่แค่ไหน
Chery BRG รามคำแหงเราทำงานกันยังไงลองมาดูทีมช่างกันเลยครับผม เอาทีมช่างไม่อยู่
ทีมช่างไม่อยู่ เดี๋ยวใช่ไหมทีมช่าง
ช่างขอยืน standby หน้าคอมไปมึงดิ
ขอคุยกับทีมช่างหน่อย
มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย เปิดมาแล้วก็จะเจอกับแผนกของฝ่าย service นะครับผมจะเจอช่างรถรอ standby รอรับลูกค้าอยู่
มีปัญหาโทรหาน้องโอ๊ตได้นะคะ
นี่
แต่รถไม่ค่อยมีปัญหารถดีมากค่ะ คุยกับน้องโอ๊ตได้เลยนัด service นัดเช็คระยะกับน้องโอ๊ตได้เลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในเลยครับผมด้านในนี้ก็จะมีเจ้าตัว Chery V23 นะครับผมที่รอส่งมอบอยู่แล้วก็จะมีรถที่พร้อมปล่อยจะเป็นตัวพีคเพตัวพัทนะครับขออภัย
เป็นคลิปที่ real จริงๆนะคะ ตัดทุกอย่างเข้า
คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบ real ๆเลยนะครับผม
ใช่
จะไม่มีสคริปต์เลยเราจะถ่ายกันสดๆแบบนี้
เหมือน
real ๆแบบนี้เลย
ใช่เราแบบอารมณ์แบบอยากพูดอะไรก็พูดเลยล้อสวย
ใช่ ล้อสวยอะไรสวยเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆโชว์รูมนะครับผมโอเค
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมาดูรถคันนี้ดีกว่ารถมันมาใหม่ด้วย จะเป็นตัวที่
ลูกค้าอาจจะชมตัว V3 เบื่อแล้วเดี๋ยวพามาดูตัว Tiggo 8เป็นคันสีขาวเลยคันนี้เพิ่งมาใหม่
แต่ว่ามันเป็นรถเจ็ดที่นั่งใช่ปะ
ใช่ถ้าลูกค้าอยากได้หรือสนใจตอนนี้รีบจองเลยนะครับผมเพราะว่าเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น PHEV Plug-in Hybrid 7ที่นั่งนะครับน้องขิม
ที่สำคัญมีแอร์หลังสวยมากเท่ไม่ร้อนเย็น
ถูกต้อง ใช่
สำหรับคนอยากเดินทางไกลๆก็ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ตอบโจทย์
มาครับผมก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม Chery BG รามคำแหงเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับผมตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงเย็นเลยนะครับมีรถให้ test drive ตั้งแต่ทิโก้ยัน V23 เลยนะครับผม ก็ถ้าสนใจติดต่อเซลล์บาสได้นะครับผมและนี่คือเซลล์ขิมนะครับผม <laughs> จบแล้วใช่ไหมฮะ ปิดคลิปอ่ะปิดคลิปนะฮะเซลล์ขิม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
โดดต้องโดดด้วยไหม